รณเวชศักดิ์ศรีนะว่าเป็นเช่นไรคำถามหุ้น ฝากได้เลยเดี๋ยวจะถามหุ้นกับทางด้านคุณจุ้ยได้เลยนะในตอนนี้นะคะนักลงทุน เดี๋ยวเรารอคุณจุ้ยคุณจรณเวทศักดิ์ศรีนั่นเองนะคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะในตอนนี้สำหรับมุมมองของตลาดหุ้นไทยในช่วงวันสิ้นเดือนนี้นะนักลงทุนวันสิ้นเดือนมีความหมายนะสำหรับวันนี้ใครที่ติดตามตลาดหุ้นไทยในเดือนพฤษภาคมว่าตลาดหุ้นไทย bottom หรือไม่ bottom หรือเป็นแค่ rebound เพื่อที่จะลงต่อนะฮะนักลงทุนค่ะสำหรับเดือน Sell in May จะ sell ได้เต็มที่ตรงไหนราคาเท่าไหร่นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะคุณจุ้ยค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
คำถามหุ้นในหุ้นทิมตายยังมีค้างอยู่นะฮะเดี๋ยวฝากคุณจุ้ยตอบคำถามนักลงทุนในช่วงเวลานี้นะสำหรับนักลงทุนที่ติดตามและฝากคำถามไว้ตั้งแต่ช่วงเช้านั่นเองนะคะคำถามตัวแรกนะคะคือดิโต้ซื้อได้หรือยังคะคุณจุ้ยค่ะ
ครับ ดิโต้รอก่อนครับ
ค่ะ ต่อไป CBG ค่ะ
CBG ซื้อครับผม
ค่ะ
stop
ต่อไป
6825
ค่ะต่อไป SPRC JMT
SPRC มันลี่โซนล่าง Weekly วกกลับมาแล้ว SPRC ก็ย่อซื้อครับผม
ค่ะ ได้เลย
JMT JMT ยังครับ
โอเค ติดล้อกับไทยคมค่ะ
ติดล้อรอก่อนครับผม
ค่ะ
ไทยคม ไทยคมโซนซื้อสะสมครับ
ค่ะ โอเค เอ็กโก้ค่ะ
เอ็กโก้รอก่อนครับรอเบรกเหนือ109.50 บาทครับ
ค่ะ แล้วก็หุ้นที่คุณเอกหุ้นซิ่งวอลุ่มวิ่งปะทะกับม้าแข่งมาติดมาก็คือเดลต้าค่ะ
เดลต้าก็ซื้อครับ stop
ค่ะ
71.50เป้าหมายโซนทางด้านบนใกล้ๆ80ครับ
ค่ะ BBL ค่ะ
BBL รอก่อนครับ
ค่ะโอเค ฮาน่าค่ะ
น่า ก็ยังอยู่โซนซื้อครับผม
ค่ะ ฮาน่าแล้วก็ตัวอะไรอีกนะฮะ โฮมโปร
ผมโปรรอก่อนครับ
BS ค่ะ
BH
ค่ะ
BH อืมไม่
ฝากคำถามได้เลยน้องทุน
ไม่ไม่ ไม่กล้าซื้อครับผมมีของก็ทยอยขายครับ
TTG
TTG
ค่ะ
T สองตัวนะฮะ
ปั๊มเขียวอะฮะ
อ๋อ PTG
ค่ะ
PTG PTG อืมโซนซื้อสะสมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ BTS
โอ้ BTS มีประเด็นเคอรี่
อืม
ยังไม่ซื้อครับ
ค่ะ Vice ค่ะ
ไว้ซื้อได้ครับผม
อืม ค่ะ ไปซื้อได้นะฮะ NYT เดี๋ยวคุณฝากคำถามมาได้เลยนะพี่
NYT ยังครับรอก่อนครับ
อืม โอเค YT EA ถามไม่ยังเอ่ยพี่ไม่แน่ใจ
EA EA รอก่อนครับ
ค่ะ SICT
SICT ซื้อครับ
อ๋อ SICT คือสิบเนาะ CPX ค่ะ
CPX เมื่อวานปิดบวก เมื่อวานปิดบวก
มันมากเลยนักทุนถามให้ได้มากที่สุดค่ะ
ซื้อเบาๆครับผม
ค่ะ BJC
รอก่อนครับ
BOL
BOL ซื้อครับ
เยี่ยมเลยนะทุนอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยว <laughs> คุณไรพี่ถามไม่รู้เรื่องชื่อหุ้น Land and House ค่ะ ทุนฟังให้ทันนะใครถามหุ้น
LH รอก่อนครับ
TQM
TQM อืมเริ่มซื้อโซนนี้ได้ครับผม
ค่ะ ดูโฮม ถามบี้ขยี้คุณจุ้ยอยู่
ดูโฮม ดูโฮมซื้อได้ครับ
ค่ะ SNNP
ยังครับ
ทิพยะโฮลดิ้งค่ะ
TIPH
เก่งมากคุณจุ้ยนี่พี่ก็จดไว้ด้วยนะเวลาคุณจุ้ยตอบ
TIPH โซนซื้อสะสมครับ
ทิปเปิลไอ เอาให้อิ่มเลยนะฟังให้ทันนะคุณ
อืม เปิ้ลไอยังไม่มั่นใจครับ เอาไงดีอ่ะ คนที่ไม่มีของ Time Frame Daily เนี่ยมันเริ่มวกกลับมาเบรกเนี่ย7.80 บาท นะครับ ก็ เบาๆเบาๆซื้อเบาๆ
SISB
SISB ยังครับ โอ้โห SISB นี่
ไหล
นอกจากไม่ซื้อนี่ ถ้ามีของอยู่ก็ควรขายนะครับ
ค่ะ ได้เลย ต่อไป GPSC
GPSC เดี๋ยวรอก่อนครับ ยังครับ
SCGP
SCGP ซื้อครับ
JMT ตอบไปแล้วข้างบนนะคะลงทุนมาไม่ทันนะฮะต่อไป KGC
KGC K อะไรนะฮะ
KCG
KCG ไม่ขึ้นครับ อ้อมาแล้วมาแล้ว KCG อืม KCG ถ้าปิดต่ำกว่า10.20 บาท ไม่ซื้อครับ
ค่ะ SJWD มันมาก
JWD
JWD
ซื้อครับ
โอเคต่อไป ITC
TC ซื้อครับ
ต่อไป PTTGC
ยังครับ
บันทึกขาดทุนจาก
โดน stop เราไปด้วยฮะ
IVL
IVL ยังครับ
เคอรี่นี้ BTS บันทึกการขาดทุนใช่ไหมฮะแต่ตอนที่เขาระดมทุนตอนนั้น
ครับผม
VGI เขาขายหุ้นได้ที่ 28 บาทใช่ไหมฮะ นะฮะเขาได้เงินมาเรียบร้อยแล้วส่วนหนึ่งนะเขาก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรหรือเปล่าแต่ BTS ขาดทุน หรือเปล่าฮะพี่จุ๋ย
ก็ตามนั้นฮะ VGI เหรอฮะ VGI ก็ร่วงครับ
ตอน IPO ร่วมกันหมดแต่ตอนที่ IPO อ่ะนะ เขามีส่วนถือหุ้นตอน IPO ก็ขายออกไปยังขาดทุนอีกนะทุนอ่ะก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะในตอนนี้สำหรับข้อมูลในตลาดนั่นเองนะฮะอ่ะตลาดหุ้นไทยนะ ตอนนี้เด้ง short หรือว่าย่อเราอ่ะ
อืม
S50 Series M นาทีนี้
ของเราเนี่ยจะเป็นในลักษณะเด้ง short ครับ
ตรงไหน short คะ
ใน time frame 1 ชั่วโมงอ่ะนะฮะมีแนวต้านแถว834
ตรงนี้เลยเนี่ย
เมื่อสักครู่นี้ไปแตะ834แล้วก็ไม่ผ่านแล้วก็ drop ลงมาเพราะฉะนั้นก็ แถวๆนี้ก็ได้ฮะถ้าจะ short นะครับแล้วก็ เป้าหมายแถวๆ825ครับ
พี่ปิงเขาบอกให้ลอง แล้วพี่เอกเขาบอกของเขายังมีเส้นสีเขียวอยู่ฮะ
ก็งั้นก็แล้วแต่ครับผมรอก่อนไม่รู้สิ แล้วแต่ชอบ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่นี่พอดีพี่ฟังหลายท่านนะฮะพี่ก็เลยมาถามคุณจุ้ยแต่สูตรของคุณจุ้ยคือสูตรที่ว่าเด้ง short คืออะไรฮะ
ก็ อย่างนี้ฮะผม ขออนุญาตไล่ time frame อันนี้คือ time frame monthly
ค่ะ
คือความจริงอ่ะผมก็เอียงไปทางถ้าจะลงมันอาจจะลงไม่ลึกนะเอา time frame monthly ก่อน time frame monthly เนี่ยภาพนะฮะแท่งแดงหนึ่งแท่ง แล้วก็ออก sideway แบบเนี้ย
ค่ะ
แบบเนี้ยไม่ค่อยดี monthly นะมันมีโอกาสลงเป็นภาพนี้ได้ ถัดมาครับ
นี่เดือนพฤษภามันรีพฤษภาแล้วนะฮะ
ถัดมา time frame weekly ครับ สำหรับ time frame weekly เนี่ย คือสุดท้ายแล้วมันไม่ผ่านชุดนี้ครับ เด้งโดนตบเด้งตบเด้งแล้วก็ตบเด้งแล้วก็ตบสรุปก็คือมันไม่ผ่าน
850
ทั้ง monthly แล้วก็
ค่ะ
weekly
ค่ะ เดินเล่น
ในขณะที่time frame daily เนี่ยเมื่อวานลงมาแตะแถวแถว ขอบทางด้านล่าง 820 โซนนั้นแล้วก็เด้งกลับ นะครับอันนี้ time frame daily นะเพราะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่ายังคงเป็นภาพเด้งเฉยๆ
ค่ะ
บวกกับ
เป็น hammer ไหม
หมายถึง daily ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็มองแบบนั้นได้ก็มองแบบนั้นได้ของเมื่อวานนี้
ค่ะค่ะ
มองได้ ก็แล้ววันนี้ก็เด้งก็ถูกต้องแล้วที่เขาเด้ง
ค่ะ
ครับ
ประมาณนี้
เอาอย่างนี้อ่ะ สองแผนแล้วกันอ่ะสำหรับคนที่บอกว่าอยากจะเปิดลอง เป้าหมายเนี่ย834
แตะแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นไปได้สักรอบนึงหรือเปล่า
ไปอีกไหม ค่ะจำ
ใช่ใช่ก็มองเป้าหมายตรงนี้ส่วนจุดหนี จุดหนีโอ้โห ใกล้ๆอ่ะ จุดหนี
827
827
เปิด
ใช่
1 ชั่วโมงนะทุนที่ลองมา
แล้วก็เมื่อวานนี้
ส่วนคนช็อต
คน short ก็ short ได้เลย stop 834เพราะว่าเมื่อกี้มันเด้งไปแล้วอะแล้วก็
ค่ะครับ ใช่ใช่พี่เห็นแล้ว
เล็งเป้าหมายทางด้านล่างเนี่ยแถวๆ825อะไรแถวๆนี้
ค่ะ ได้ได้ของคุณจุ้ยก็ให้ไอ้นั่นแหละ <coughs> โอเคให้พูดด้วยนะ พี่เห็นอยู่
ใช่
ตามนั้นนะทุนทางไหนก็ทางนั้นได้สองทางเลยนะตลาดเป็นไซด์เวย์ก็ลากันอยู่ โอเค ขอบคุณค่ะคุณจุ้ยขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปต่อเรื่อง
ครับ
silver เรื่องทองคำเรื่องบิตคอยน์กันจังหนับในช่วงหน้า
โอเคครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะก็ติดตามข้อมูลของคุณจุ้ยได้ในเรื่องราวของกลยุทธ์ที่เขาอธิบายชัดๆตรงนี้นะก็ใครที่สนใจใน